ณ สนามพีระเซอร์กิตวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศปลอดโปร่ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ไปฟังพี่บอสผู้จัดการทีม TBN MK ihere Racing Team เกริ่นนำกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชาว iheretv นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยากับรายการ RAAT Endurance Thailand สองพันสิบสี่ นะครับ กับรายการแข่งขันฮฤโหด หก ชั่วโมงไม่ต้องพักเหนื่อยตายเลยนะฮะ ตอนนี้ทีมของเราเนี่ย TBN MK ihere Racing Team ของเราเนี่ยก็มาแข่งขันครั้งนี้นะฮะในสนามที่ สอง แต่จริงๆแล้วเป็นสนามแรกของเรานะครับ เพราะว่าสนามแรกครั้งที่แล้วเนี่ยเราไม่พร้อม แต่ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะฮะหวังว่าครั้งนี้เราตั้งใจว่าจะมาคว้าชัยขึ้นโพเดียมบ้างนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าได้หรือไม่ได้ครับ ตามเชียร์เราด้วยนะครับ มีน้องซุกี้ของเราจะเป็นคนเปิดนะ เอ็ม เค
สนาม สอง ของการแข่งขันรายการรถยนต์ทางเรียบ หก ชั่วโมง หรือ RAAT ทีมของเราพกความมั่นใจมาเต็มสูบ อย่างน้อยก็ต้องแข่งขันจนจบ เพื่อล้างอาถรรพ์ของรายการนี้ให้จงได้ ซึ่งก็ไม่น่าพลาด ดูจากรายชื่อนักแข่ง สาม ท่านตัวแรงในฤดูกาลนี้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นนายสุกี้ ดีกรีรองแชมป์ประเทศไทย
พร้อมครับ พร้อมแค่ไหน ขับไปเรื่อยๆครับ ต้องจบครับ
พี่ป๊อปปี้ ความหวังของหมู่บ้านที่ฟาดถ้วยขึ้นเหยียบโพเดียมอยู่เป็นประจำ และพิเศษสุดปีนี้เราได้พี่จ้ำการันสุภพงศ์ดีกรีแชมป์เก่าจากมาเก๊ามาเสริมทัพกันด้วย
ไม่เอาว่าออกสื่อกลัวเขินไม่เอา
พันสองพันมารุ่นกัน
<laughs>
การแข่งขันสนามนี้เราใช้รถ TOYOTA Vios เบอร์ สามสิบหก ลงแข่งในรุ่นไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ปีนี้รวมรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เป็นถ้วยเดียวกัน แต่แล้วฝันก็ต้องสลายเมื่อรถเกิดมีปัญหาเครื่องยนต์ดับวูบไปเมื่อใกล้เข้าชั่วโมงที่สอง โดยเพิ่งจะเปลี่ยนขับไม้สองไปไม่นาน พี่ป๊อปซึ่งรออยู่เป็นไม้สามจึงยังไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นควบให้หมู่บ้าน TBN MK ihere Racing Team ของเราได้ลุ้นเลย เหตุการณ์สะเทือนอารมณ์นี้จึงเกิดกับทีมช่างและนักแข่งทั้งสามที่พลาดหวังไม่สามารถล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จอีกหนึ่งครั้ง แต่เสียใจคงเสียเวลาได้ไม่นาน ยังเหลือสนามสุดท้ายที่บางแสน ทีม TBN MK ihere Racing Team จะขอล้างอาถรรพ์ให้จงได้ และขอแสดงความยินดีกับ TOYOTA Team Thailand ผลงานดีที่สุดคว้าชัยได้ที่หนึ่ง สำหรับผู้ที่พลาดโพเดียมไป ทีมข่าวรั่วยังขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป TBN MK ihere Racing Team